Click IT.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Click IT ค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องราวของ IT นะคะ กลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการ IT ในรอบสัปดาห์ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ กับช่วง Click News ค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วครับกับการแข่งขันคอมพิวเตอร์กราฟิกระดับโลก Cut and Paste Bangkok 2013 เรียกได้ว่าเป็นการจัดการแข่งขันทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกและมัลติมีเดีย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ ภายในงานยังมีเหล่าบรรดา artist ชื่อดังในวงการกราฟิก ตบเท้าเข้าร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก
เราอยากจะโปรโมท กิจกรรมและก็ผลงานของนักออกแบบชาวไทยในระดับเวทีนานาชาติครับผม โดยที่กิจกรรมคราวนี้เนี่ยเราจัดในประมาณ 10 เมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลกด้วยกัน
และในปีต่อไปจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาให้น้องๆนักศึกษา และนักออกแบบกราฟิกไทย ได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์จริงกันอีกบ้างนั้น ต้องคอยติดตามกันนะครับ
แล้ววันนี้นะคะส้มจะพาคุณผู้ชมมาเรียงลำดับประเภทของโน้ตบุ๊กนะคะว่าจะมีพัฒนาการแบบไหนกันบ้างนะคะ กับช่วง Click Showcase ค่ะ โอ้โห ถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กยุคแรกๆนี่นะคะ เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากเลยนะคะ ยากต่อการพกพาในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยจะมีน้ำหนักถึง 2.5 ถึง 3 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าก็ยังได้รับความสนใจจากผู้ใช้ในยุคแรก ๆ อยู่ดีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะคอมพิวเตอร์ก็ได้มีการพัฒนาให้ตอบสนองเรื่องการพกพาที่ง่ายขึ้น จึงเป็นที่มาของเน็ตบุ๊กเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาที่มีขนาดเล็กกว่าขนาดปกติของเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป มีน้ำหนักเบาต้นทุนต่ำ และหลังจากเน็ตบุ๊กนะคะได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่งนี่นะคะ ก็มีการคิดค้นแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของการใช้งานของคนที่ชื่นชอบความบันเทิงในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าการใช้งานด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ เพราะสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ มีขนาดที่ปานกลางค่ะ มีหน้าจอสัมผัสนะคะ และยังจะมีคีย์บอร์ดเสมือนจริงนะคะ หรือว่าปากกาดิจิตอลที่สามารถใช้แทนที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดได้ค่ะ รูปแบบของ Ultrabook แบบใหม่นี้นะคะ ได้มีการพัฒนาให้มีรูปร่างหน้าตาให้เบาบาง และสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยยังคงไว้ค่ะ ซึ่งความสามารถในการทำงานได้เหมือนโน้ตบุ๊กปกติ และล่าสุดนะคะสำหรับโน้ตบุ๊กสายพันธุ์ใหม่หรือที่เรียกว่าไฮบริดนี่นะคะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตนี่นะคะ ต่างมีคุณสมบัติการใช้งานที่เหมาะสม กับผู้ใช้ที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าไฮบริดค่ะนำเอาข้อดีของทั้ง 2 device มารวมกันเลยละค่ะ หรือเรียกว่าโน้ตบุ๊กสายพันธุ์ใหม่ระหว่างโน้ตบุ๊กกับแท็บเล็ตนะคะ ซึ่งทำให้โน้ตบุ๊กนี่นะคะ สามารถสัมผัสหน้าจอได้ค่ะ แต่แหมแค่สัมผัสหน้าจอได้ก็ธรรมดาเกินไปนะคะ เพราะว่ามีการปรับความสามารถในการใช้งานให้มีหลายฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพลิกหน้าจอสำหรับการพรีเซนต์งานนะคะ หรือว่าเป็นการพับหน้าจอเป็นแท็บเล็ต แล้วก็ยังจะมีทัชสกรีนนะคะ สามารถเล่นเกมได้อีกด้วยล่ะค่ะ Acer ในฐานะผู้นำตลาดโน้ตบุ๊กนะคะ ได้เริ่มพัฒนาโน้ตบุ๊กสายพันธุ์ใหม่ หรือที่เรียกว่าไฮบริดขึ้นมานะคะ โดยได้รับความสนใจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยนะคะทำให้หลาย ๆ แบรนด์ค่ะ เริ่มผลิตโน้ตบุ๊กไฮบริดออกมาวางจำหน่ายกันมากยิ่งขึ้น สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารของโน้ตบุ๊กสายพันธุ์ใหม่นะคะ หรือที่เราเรียกว่าไฮบริด Click IT ค่ะ ก็มีเว็บไซต์นะคะที่จะมาให้คุณผู้ชมได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูล เว็บแรกนะคะเป็นแฟนเพจของรายการ Click IT นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook Acer Thailand ก็ได้ค่ะ
Ultrabook, inspired by Intel.
ตอนนี้เราไปสนุกกันต่อกับแอปพลิเคชันมันๆ กับช่วง App to You ค่ะ App to You.
สวัสดีค่ะ ในช่วง App to You วันนี้น้องแพรมีเกมน่ารักน่ารักที่จะพาทุกคนไปสนุกกับการทำอาหารในห้องครัวค่ะ Order Up to Go คือเกมทำอาหารที่ออกแบบการเล่นมาเพื่อคนทุกเพศทุกวัยค่ะ โดยภายในเกมนี้คุณต้องรับบทเป็นพ่อครัวผู้สร้างเมนูรสเลิศที่จะต้องดูแลร้านอาหารในทุกขั้นตอนทั้งการเตรียมและปรุงอาหารหลายสิบชนิด ผ่านการควบคุมน่ารักน่ารักบนหน้าจอทัชสกรีน และสัปดาห์หน้าน้องแพรจะมีแอปอะไรสนุกๆ มาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามกันนะคะ
วันนี้ส้มต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ